คนลาวถูกตำรวจไทยจับได้ ย้อนขายทุเรียนในไทย ยาดอาชีพของคนไทย ภายหลังที่ข่าวนี้เผยแพร่ ทำให้พี่น้องชาวลาวคอมเม้นเดือดต่อกับเหตุการณ์ดังกล่าว สิเป็นจั่งใดก็เข้าไปติดตามรับชมนำกันพี่น้อง
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างครึ้มๆ พี่น้อง อยู่เขตบ้านบ่าวสมจิตนี่ และอยู่ฝั่ง FC เป็นจั่งใด บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งโซนยุโรป อเมริกา หรือว่าทุกทั่วมุมโลก เป็นจั่งใดอากาศทางพี่น้อง ก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าฤดูกาล ช่วงหน้าฝนพี่น้อง ทางฝั่งลาวก็เริ่มกันลงมือปักดำเข้านาปีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ในบ้านบ่าวสมจิตนี่ก็หลายคนก็สำเร็จเสร็จสิ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ก็ถือว่าแรงงานลาวหลายๆ คนก็กลับบ้านเพื่อมาทำไร่ทำนา สำเร็จเสร็จสิ้นก็กลับไปทำงานอยู่ฝั่งไทยอีก ก็คือดังภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้แหละพี่น้อง ก็ถือว่าประเทศลาวก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งในโซนเอเชียนะที่ได้รับผลกระทบหนักในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอย โดยเฉพาะแม่นปัญหาเงินเฟ้อ ก็ถือว่ายังหนักหน่วงปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะแม่นเงินกีบอ่อนค่า ราคาครองชีพก็สูง จะเป็นน้ำมันหรือว่าสินค้าต่างๆ ที่นำเข้าจากต่างประเทศ ก็เฮ็ดให้พี่น้องชาวลาวหลายๆ คนก็จำใจต้องหนีจากบ้านเพื่อไปหางานทำอยู่ฝั่งไทย หรือว่าช่วงนี้ก็เงินกีบก็นับมื้อนับอ่อนค่า โดยเฉพาะแม่นปัจจุบันนี้เงินกีบตกอยู่ใน 550,000 แต่ว่าในตลาดมืดหรือว่าตลาดนอกก็เกือบ 600,000 กีบแล้วพี่น้อง บ่แน่ใจว่ามันสิขึ้นไปกว่านี้ หรือว่าสิยับลงอีก ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ได้ติดตามล่าพวกที่ปั่นเรทเงินอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็หวังว่าเงินกีบสิกลับมาฟื้นตัว และกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติในเร็วๆ วันนี้พี่น้อง ก็ให้กำลังใจเพิ่นสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สำหรับประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ว่าเป็นทางเลือกให้แก่แรงงานลาวหลายๆ คนที่หลั่งไหลเข้าไปทำงาน เพราะว่ามันก็มีปัจจัยหลายๆ อย่างที่อำนวยความสะดวก โดยเฉพาะแม่นภาษาปากเว้า การสื่อสาร ถ้าเข้าไปทำงานอยู่ฝั่งไทยก็บ่จำเป็นต้องเรียนรู้ภาษา ไทยอย่างจริงจัง ก็สามารถพูดคุยและก็สื่อสารกันได้ นี่ก็เป็นทางเลือกอีกช่องทางหนึ่งสำหรับแรงงานลาว ต่อเหตุการณ์ดังกล่าวก็ตำรวจไทยบุกจับพ่อค้าชาวลาวที่ไปขายทุเรียนโดยที่บ่ผ่านนายจ้าง เพราะว่ากฎหมายทางบ้านเพิ่นก็ถือว่ายอมรับว่าเพิ่นปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะแม่นอาชีพการขายเครื่องย่อย ถือว่าเพิ่นห้ามให้แรงงานต่างด้าวที่เข้าไปทำงานอยู่ฝั่งไทย และไปขายเครื่องย่อย หรือยึดอาชีพของคนไทย ตัวนี้เพิ่นเน้นเล็งเห็นจุดประสงค์ดังกล่าวนี้ ก็ถือว่ากฎหมายดังกล่าวก็เพื่อสร้างผลประโยชน์ให้แก่ประชาชนชาวไทย ถือว่าเป็นข้อดีอย่างยิ่งเนาะพี่น้อง เมื่อพี่น้องชาวลาวได้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวก็หลั่งไหลกันเข้ามาคอมเมนต์อย่างหลวงหลาย แล้วก็ถึงกับคำว่าเดือดพู้นแหละ สิเป็นจั่งใดก็เฮามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพที่สงวนไว้สำหรับคนไทย ถือว่าหลายๆ คนแรงงานลาวที่ไปทำงานอยู่ฝั่งไทย หลายคนก็อาจจะยังบ่ทันฮู้เกี่ยวกับหน้างานที่เพิ่นสงวนไว้ให้สำหรับคนไทยเนาะ ก็มาเรียนรู้นำกันพี่น้อง บ่าวลาวหรือว่าบ่าวสมจิตก็เคยไปทำงานอยู่ไทย ก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ถึงหน้างานที่เพิ่นห้ามแรงงานต่างด้าวทำ เพิ่นยกเว้นเฉพาะพี่น้องชาวไทย ก็ถือว่ากฎหมายดังกล่าวก็เป็นผลเฮ็ดให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์ ก็ถือว่าดีใจนำกฎหมายเพิ่นที่เพิ่นตั้งไว้แบบนี้ ก็ปฏิบัติได้แบบจริงจังเนาะพี่น้อง ก็ท้ายๆ พู้นแหละ เฮาจั่งมาสรุปนำกัน แล้วก็อ่านคอมเมนต์ของพี่น้องชาวลาวที่หลังจากที่เห็นเหตุการณ์ดังกล่าว ก็หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างล้นหลามนะพี่น้อง สำหรับงานต่างด้าวห้ามทำ ได้งานแกะสลักไม้ สอง งานขับขี่ยานยนต์ สาม งานขายทอดตลาด สี่ งานเจียระไนหรือว่าเพชรพลอยเนาะ ห้า งานเสริมสวย หก งานทอผ้าด้วยมือ เจ็ด งานทอเสื่อ แปด งานทำกระดาษด้วยมือ เก้า ทำเครื่องเขิน 10 ทำเครื่องดนตรี 11 ทำเครื่องถม 12 ทำเครื่องเงินทองนาค 13 ทำเครื่องลงหิน 14 ทำตุ๊กตาไทย 15 ทำบาตร 16 ทำผ้าไหมด้วยมือ 17 ทำพระพุทธรูป 18 ทำร่ม 19 งานนายหน้าหรือว่าตัวแทนนายหน้าหรือว่านายจ้างหางาน ก็ถือว่าหลายพอสมควร หน้างานที่ยกเว้นห้ามให้คนต่างด้าวทำ แล้วก็ยังมีอีกหลายหน้างานนะพี่น้อง ถือว่าเป็นหน้างานที่พิเศษ โดยมีเงื่อนไขต่างๆ ต่อกับเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี บุกรวบจับหนุ่มชาวลาววัย 30 ปี แยงอาชีพคนไทย ลักลอบ เปิดร้านขายทุเรียนหมอนทอง ส่วนอีกรายจับพ่อค้าชาวเมียนมา 37 ปี ขายน้ำปั่น ต่อกับเหตุการณ์ดังกล่าว พี่น้องชาวลาวเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เดือดเนาะพี่น้อง ถึงตำรวจไทยที่เพิ่นปฏิบัติตามหน้าที่อย่างเคร่งครัด แล้วกะเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน กับพี่น้องชาวลาวกะถือว่าชมเชยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถึงว่าจะเป็นคนลาวที่ไปทำผิดต่อระเบียบกฎหมายทางฝั่งไทย และตำรวจไทยจับได้ก็ตามเนาะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องชาวลาวก็ชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเอาจริงเอาจัง เพื่อผลประโยชน์ของประชาชน ก็ถือว่าประชาชนลาวช่วงนี้ก็ถือว่าได้ชื่นชมตำรวจไทยกันอย่างล้นหลามเนาะพี่น้อง เพราะเหตุการณ์ดังกล่าว มันก็ได้ส่งผลสะท้อนหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเมื่อบ่กี่วันมานี้เนาะพี่น้อง ที่คนลาวได้ซิงปุ้นร้านทองอยู่เวียงจันทน์ และโตนหนีข้ามไปกบดานอยู่ฝั่งไทย ก็เฮ็ดให้ตำรวจไทยสามารถจับกุมได้ ก็ส่งตัวกลับมาประเทศลาว ตำรวจไทยได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนลาวเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่น้อง และบัดนี้เฮามาเบิ่งคอมเมนต์ของชาวลาวที่คอมเมนต์ต่อกับเหตุการณ์ดังกล่าว หรือว่าออกความคิดเห็นต่อกับเหตุการณ์ดังกล่าวสิเป็นจั่งใด ก็ไปติดตามนำกันพี่น้อง คอมเมนต์ที่ 1 เพิ่นเขียนไว้ว่า ชมเชยประเทศเขาเนาะ มาเบิ่งที่ลาวเฮา ฮ่าๆ คอมเมนต์ที่ 2 ชมเชย ชมเชย เพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์แล้วกะชมเชยถึงตำรวจไทยที่เฮ็ดได้ เฮ็ดจริงทำจริง คอมเมนต์ที่ 3 กฎหมายเขาเป็นแบบนี้เอง คอมเมนต์ที่ 4 บาดประเทศลาวเฮาเดซัน คือบ่กวาดล้างคนต่างด้าวมายาดอาชีพคนลาวเต็มบ้านเต็มเมือง โดยเฉพาะแม่นร้านเสริมสวยมีแต่คนต่างด้าว อันนี้ก็ขอบ่ระบุชื่อประเทศเนาะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมา ชมเชยกฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเขา คอมเมนต์ต่อมา ชมเชยเด้อประเทศไทย เขาสงวนสิทธิให้ประชาชนเขาได้อาชีพเลี้ยงตัวเองได้ คอมเมนต์ต่อมา ชาติอื่นคนไทยจะเอิ้นว่าคนต่างประเทศหรือต่างชาติ แต่สามชาติ กัมพูเชีย พม่า ลาว จะได้นามยศว่าคนต่างด้าว อันนี้บ่าวสมจิตก็ยังบ่ได้ศึกษาข้อมูลรายละเอียดนะพี่น้อง ถ้า FC คนใดที่ฮู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกให้ FC หรือว่าแลกความคิดเห็นกันได้เนาะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมา ถ้าบ้านเฮามีกฎหมายแบบนี้คือบ้านเขาและปฏิบัติได้จริงคือบ้านเขาคงสิดี คอมเมนต์ต่อมา ชมเชยประเทศไทยมีกฎหมายดีหลาย คอมเมนต์ต่อมา ลาวเด้คือบ่เฮ็ดคือประเทศเพิ่นแน่นอ คอมเมนต์ต่อมา บ่แม่นว่าข้อยเว้าดอก ข้อยมักกฎหมายประเทศไทย ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ມີກົດກະຕ້ອງມີປະຕິບັດເພື່ອໃຫ້ຢູ່ລອດໃນສັງຄົມ ຂໍຊົມເຊີຍ. ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ຢາກໃຫ້ລາວມີກົດໝາຍແบບນີ້ເດ. ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ຄັກແທ້ປະເທດເຂົາ ກົດໝາຍຄຸ້ມຄອງປະຊາຊົນໄດ້ແທ້ຈິງ. ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ນີ້ແຫຼະຄືລັດຖະບານທີ່ໃສ່ໃຈປະຊາຊົນ. ອາຊີບທຸກຢ່າງຢູ່ໃນລາວຄວນໃຫ້ຄົນລາວມີສິດເປັນອັນດັບແລກ. ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ລາວເຮົາກໍຢາກໃຫ້ເຮັດແບບນີ້ເດ. ອັນນີ້ລະຫວາ ຕະຫຼາດມີແຕ່ຕ່າງຊາດເຂົ້າມາຍາດແຍ່ງອາຊີບຂອງຄົນລາວ. ແຕ່ວ່າຍັງມີອີກຫຼາຍຄວາມຄິດເຫັນທີ່ລົ້ນຫຼາມເນາະ ພີ່ນ້ອງຊາວລາວເພິ່ນໄດ້ຄອມເມັນໄວ້ໃນໃຕ້ຄລິບດັ່ງກ່າວ. ກໍຖືວ່າປະຊາຊົນລາວ ຫຼືວ່າສັງຄົມລາວກໍຍອມຮັບເຖິງວ່າຕຳຫຼວດໄທເປັນຕຳຫຼວດທີ່ເພິ່ນເຮັດຈິງ ທຳຈິງ ປະຕິບັດຈິງ. ເພາະວ່າສັງຄົມລາວຫຼາຍໆ ເກືອບ 80% ເນາະ ທີ່ເບິ່ງຂ່າວຄາວສະຖານະການບ້ານເມືອງຢູ່ທາງຝັ່ງໄທ ແລະກະຕິດຕາມຂໍ້ມູນຂ່າວສານກ່ຽວກັບໂລກ ຊ່ອງທາງຜ່ານໂທລະພາບ ຫຼືວ່າທາງເຟສບຸກ ທາງຢູທູບ ຫຼາຍໆຊ່ອງທາງ. ໂດຍສະເພາະແມ່ນນັກຂ່າວໄທກໍຍອມຮັບວ່າເພິ່ນລາຍງານຂ່າວຕົງປະເດັນເປະ ມີຄຳຕອບທີ່ຊັດເຈນໃຫ້ກັບປະຊາຊົນ. ຂໍຊົມເຊີຍສຳລັບບ່າວສົມຈິດກະ ເພາະວ່າສິ່ງທີ່ເພິ່ນທຳກໍເພື່ອໃຫ້ປະຊາຊົນເພິ່ນມີວຽກເຮັດງານທຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະເຫັນຈາກພາບຕົວຈິງທີ່ບ່າວສົມຈິດເຄີຍໄປທຳງານໄທນີ້ກະ ໂດຍສະເພາະໃນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຍ່ອຍ ມີແຕ່ຄົນໄທ ແລ້ວກະບໍ່ມີຕ່າງຊາດທີ່ຈະມາຍາດແຍ່ງອັນວຽກເຮັດງານທຳ ໂດຍສະເພາະແມ່ນວຽກການຄ້າຂາຍຍ່ອຍ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ຄົນໄທ ແຕ່ຍາກ ແລ້ວກະເກືອບຊິບໍ່ມີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄົນຕ່າງດ້າວ ຫຼືວ່າຄົນຕ່າງຊາດທີ່ມາຂາຍຕາມລິມຖະໜົນ ຫຼືວ່າຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຍ່ອຍຢູ່ທາງຝັ່ງໄທ. ແລ້ວກະລະບຽບກົດໝາຍເພິ່ນກະເຄັ່ງຄັດກ່ຽວກັບການຄ້າຂາຍ ໂດຍສະເພາະແມ່ນຕິດປ້າຍລາຄາສິນຄ້າໃນການຄ້າຂາຍໂດຍຫຼີກລ່ຽງ ເພື່ອສະກັດກັ້ນ ຫຼືວ່າຫຼີກລ່ຽງການສໍ້ໂກງຕໍ່ນັກທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າຊາວຕ່າງຊາດທີ່ເຂົ້າມາທ່ຽວໃນປະເທດໄທ. ກໍຖືວ່າຜ່ານຈາກການອ່ານຄອມເມັນ ກະເຮົາກໍຕີລາຄາໄດ້ວ່າພີ່ນ້ອງຊາວລາວກໍຊື່ນຊົມຕຳຫຼວດໄທທີ່ເຮັດແທ້ທຳຈິງຕໍ່ກັບເລື່ອງນີ້ ແລ້ວກະຄົນລາວຫຼາຍໆຄົນກໍເຊື່ອໝັ້ນໃນຕຳຫຼວດໄທ ເພາະວ່າເຫດການດັ່ງກ່າວທີ່ຜ່ານມາບໍ່ພໍເທົ່າໃດວັນ ກ່ຽວກັບການປຸ້ນຊິງຊັບ ການປຸ້ນຮ້ານທອງຢູ່ຝັ່ງລາວ ແຕ່ໂຕນຂ້າມໄປຝັ່ງໄທເພື່ອກົບດານ, ແຕ່ວ່າຕຳຫຼວດໄທກໍຍັງສາມາດແກະລອຍຕາມກະບຸກຈັບໄດ້. ໂຕນີ້ກະຖືວ່າສ້າງຄວາມເຊື່ອໝັ້ນໃຫ້ກັບພີ່ນ້ອງປະຊາຊົນລາວຂຶ້ນຕື່ມເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວສົມຈິດກະຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ. ກະເຈີກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. FC ທີ່ເຂົ້າມາຊົມກໍຢ່າລືມຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວສົມຈິດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໂຊກດີໝົດທຸກທ່ານທຸກຄົນ. ສຸດທ້າຍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ.